มาประเด็นต่อมาครับท่านทองสุขสุขเหลืองนะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนันอยู่ในตำแหน่ง ถ้าอยากลงท้องถิ่นต้องลาออกก่อนกี่วันครับ ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือข้าราชการนะครับถ้าอยากจะลงสมัคร ต้องลาออกกี่วัน อันดับแรกคือไปดูระเบียบ ของต้นสังกัดตัวเองก่อน เขามีระยะเวลาให้ให้ลาไหม ถ้าไม่มีเอาง่ายๆครับเอาง่ายๆคือวันที่ไปยื่นสมัครเนี่ย วันที่ไปยื่นสมัครขอให้มีหลักฐานว่าได้ลาออกจากตำแหน่งแล้ว นะครับง่ายๆ ขอให้วันไปยื่นสมัคร ได้มีหลักฐานว่าได้ลาออกจากตำแหน่งประจำแล้วแค่นั้นครับ กฎหมายเลือกตั้งไม่ได้บอกว่าต้องลาออกกี่วันกี่วันถึงจะมาสมัครได้ นะครับไม่เหมือน ไม่เหมือนเลือกตั้งสวนะไม่เหมือนเลือกสวนะสวนี่มีมีกำหนดระยะเวลาครับ ต้อง ต้องพ้นจากตำแหน่งนี้ห้าปีอะไรก็ว่าไปแต่สำหรับเลือกตั้งท้องถิ่น ไม่มีครับ ขอให้วันที่ไปสมัครให้มีหลักฐานว่าได้ลาออกแล้วนั่นเองนะครับ